สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะวันนี้นะครับนะผมมีกีตาร์นะครับนะเป็น ล็อตใหม่นะครับนะประจำปี 2025 นะครับนะเป็น España Series นะครับนะ ตัวแรกนะครับที่ผมทำคลิปรีวิวเนี่ยนะครับนะภูมิใจนำเสนอมากนะครับนะตัวนี้นะครับนะเป็น Martinez นะครับรุ่น MF7 นะครับนะ MF7 เนี่ย F มันย่อมาจาก Flamenco นะครับนะก็ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่นะครับนะของปี 2025 นะครับนะต้องบอกว่ากีตาร์ล็อตนี้เนี่ยนะครับนะใช้ช่างจากสเปนนะครับนะทำทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยออกเป็นพวกกีตาร์เกรนาดาไปเลยนะครับนะตัวนี้นะครับนะนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับนะเป็นฟลามิงโก้พอเป็นฟลามิงโก้เนี่ยตัวข้างๆมันจะเล็กกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับนะตัวนี้นะครับนะไม้หน้านะครับนะเป็น solid top นะครับนะ selection นะครับ spruce เป็นEuropean spruce นะครับ selection นะครับเกรดดีดูไม้เห็นไหมเนียนกริบเลยเห็นไหมเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับ ตัว bridge ตัวนี้นะครับนะเป็น rosewood นะครับ fingerboard ตัวนี้เป็น ebony นะครับนะคราวนี้เราจะเห็นหัว España Series นะครับล็อตเนี่ยปี 2025 จะเป็นหัวแบบนี้นะครับนะหัวมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่ใช่หัว Contreras แล้วนะครับนะ นะครับแล้วก็ตรงตัวคอเนี่ยนะครับนะเป็น คอแบบสเปนนะมันจะแบนนิดหนึ่งนะครับนะ <coughs> แล้วก็ นะครับไม้หลังนะครับนะตัวนี้เป็นzebrawood นะครับนะนี่ลายโคตรสวยเลยนะครับผมบอกว่าตัวนี้ลายเก็บมากๆแล้วก็งานประกอบอะไรพวกนี้ต้องบอกว่างานมันกริบมากนะครับนะคือต้องบอกว่ามันเป็นกีตาร์ที่แบบ level high grade เลยนะครับนะแล้วก็ นะครับ nut saddle ก็ใส่กระดูกมาให้นะครับนะก็ใครชอบกีตาร์นะครับหน้าตาเงี้ยโอ้โหนี่แค่เห็นลายก็ชอบแล้วอะนะครับนะ ใครชอบตัวนี้แล้วเสียงมันจะประมาณไหนผมเล่นให้ฟังนะครับนะถ้าเสียง treble จะประมาณนี้ เนี่ยเสียงมันจะแบบ ลักษณะแบบ เสียงมันจะเหมือนกีตาร์เกรนาดานะครับผมอธิบายไม่ถูกนะผมเล่นกีตาร์พวกสเปนมาเยอะนะครับนะมันจะออกไปทางนั้นนะครับนะมันก็จะไม่ได้แหลมนะครับนะมันก็จะเป็น กลมๆหน่อยนะครับนะกลมๆสไตล์ตามสไตล์เกรนาดานะครับนะเสียงเบส และเสียงมันก็ไม่ได้บวมมากนะครับนะก็เป็นเสียงกำลังพอดีนะครับนะคือมันเหมาะสำหรับคือเล่นกีตาร์คลาสสิกมันก็เล่นได้นะครับนะเอาไปเล่นพวกแนวคลาสสิกก็เล่นได้หรือว่าเราจะเอาไปเล่นแนวพวกแจ๊สฟลามิงโก้นี่ยิ่งได้เลยนะครับนะเพราะว่าผมว่าโอเคเลยนะครับนะก็เล่นฟลามิงโก้หรือเล่นพวกแจ๊สบอสซาโนวาพวกนี้ได้นะครับนะ นะครับนะเนี่ยเสียงจะประมาณนี้นะครับนะอ่ะตัวนี้นะครับนะก็ราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับนะก็ตีประมาณสัก 20,000 แล้วกันนะครับนะตัวนี้ผมยังไม่ได้ติดผ้าไฟฟ้าอะไรมาให้นะครับนะผมจะมีผ้าไฟฟ้าของ Martinez นะครับนะตัวนี้ก็ใครจะติดเพิ่มนะครับนะเหมือนที่เมืองนอกเขาขายอ่ะติดเพิ่มก็นะครับบวกเพิ่มอีก 3,000 นะครับบวกเพิ่มอีก 3,000 นะครับนะถ้าไม่เอาผ้าไฟฟ้าก็ราคานี่แหละนะครับนะก็ประมาณ 20,000 นะครับนะอ่ะตัวนี้ถ้าใครชอบนะครับผมฝากไว้นะครับนะ Martinez นะครับ España Series นะครับนะเป็นซีรีส์ 2025 แล้วจะไม่เหมือนซีรีส์เก่าแล้วนะครับนะคอเคอทุกอย่างหัวเหอเปลี่ยนหมดนะครับนะก็นะครับตัวนี้รุ่น MF7 นะครับนะก็ใครชอบนะครับตอนนี้ก็มีของครบทุกสาขาแล้วนะครับนะไปลองได้นะครับนะโอเคฝากตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับนะในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ